สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูแขกแล้วนะคะ ในวิชาการงานอาชีพค่ะ วันนี้นะคะจะเป็นเรื่องสุดท้ายที่เราจะเรียนใน ภาคเรียนที่2แล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนงานประดิษฐ์เรื่อง กระดาษแปลงร่าง มาตรฐานการเรียนรู้ตัวชี้วัดง 1.1 ป 1/2 ใช้วัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือง่ายๆในการทำงานอย่างปลอดภัยง 1.1 ป 1/3 ทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเองอย่างกระตือรือร้นและตรงเวลา วันนี้นะคะมาดูหัวข้อที่เราจะเรียนก็คือ กระดาษและอุปกรณ์ที่ใช้ในการพับกระดาษ กระดาษนะคะ กระดาษมีมากมายหลายชนิดเลย เช่น กระดาษหนังสือพิมพ์ กระดาษสี กระดาษห่อของขวัญ กระดาษเหล่านี้สามารถนำมาพับเป็นของเล่นได้ มาดูกระดาษแต่ละชนิดกันนะคะ ว่ามีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงกันบ้าง กระดาษหนังสือพิมพ์ แผ่นใหญ่ มีลวดลายบาง ยับง่าย กระดาษสี สีสวยงาม ไม่มีลาย หนา เรียบ กระดาษนิตยสาร สีสันสวยงาม หนา เรียบ มีความมัน กระดาษห่อของขวัญ สีสันสวยงาม หนา เรียบ มีความมัน ทีนี้เรามาดูอุปกรณ์ที่ใช้ในการพับกระดาษนะคะ นอกจากกระดาษแล้วก็ยังมีอุปกรณ์ที่ช่วยใน การทำงานพับกระดาษ เอาไว้ตกแต่งให้สวยงามด้วยนะคะ เช่น สี ไม่ว่าจะเป็นดินสอสี สีเมจิก หรือสีอื่นๆ ใช้ตกแต่งกระดาษ ดินสอ ใช้ร่างแบบ กาว ใช้ทาบริเวณที่ต้องการให้ติดกัน หรือติดของตกแต่งลงบนกระดาษ กรรไกร ใช้ตัดกระดาษตามแบบหรือตัดให้มีขนาดตามต้องการ ที่เจาะกระดาษ ใช้เจาะรูเพื่อร้อยเชือก หรือทำลวดลาย พื้นฐานในการพับกระดาษนะคะ การพับกระดาษเป็นการนำกระดาษมาพับให้เป็นรูป ต่างๆตามจินตนาการ หลักของการพับกระดาษ 1. พับให้ได้เหลี่ยมมุมพอดี ถ้าพับทับกันต้องประกบกันพอดี 2. รีดกระดาษตามรอยพับให้เรียบ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าของเล่นจากการพับกระดาษมีอะไรบ้าง กระดาษเป็นเศษวัสดุในบ้านที่หาได้ง่าย หากนำมาพับเป็นรูปต่างๆ หรือพับเป็นของเล่น จะเกิดความสนุกสนานเพลิดเพลินนะคะ ของเล่นจากการพับกระดาษมีหลายแบบ เช่น เครื่องบินไอพ่น เรือรบ หุ่นหน้าแมว กบกระโดด ทีนี้เรามาดูงานกันนะคะว่าวันนี้เรามีงานอะไรบ้าง งานที่เด็กๆจะต้องทำนะคะ 1. ให้นักเรียนดูคลิปการพับจรวดและการพับกบ 2. หลังจากดูคลิปแล้วนะคะ ก็ให้เด็กๆเลือกพับ1อย่าง แล้วถ่ายรูปขณะพับ2รูป แล้วก็รูปนักเรียนถือผลงานที่เสร็จแล้ว1รูป แล้วก็ส่งมาในคลาสรูมนะคะ 3. ทำแบบประเมินตัวชี้วัดหน่วยที่ 4 งานประดิษฐ์ 10 คะแนนนะคะ แล้วสำหรับงานอื่นๆที่เรียนที่ผ่านมา ถ้าใครยังไม่ได้ส่งงานให้ตามส่งงานมาด้วยนะคะ เพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะคะ เราจะจบภาคเรียนที่2แล้วก็จะทำการสอบปลายภาคแล้วนะคะ ดังนั้นเด็กๆตามส่งงานย้อนหลังได้นะคะ สวัสดีค่ะ